ปูตินฟาดหน้าอเมริกาค่ะ แก๊งตะวันตกแพ้ยับเพราะทำตัวเอง รัสเซียพร้อมลุยทุกแนวรบจากแอตแลนติกถึงเอเชียแปซิฟิก ผู้นำรัสเซียพูดชัดสหรัฐตะวันตกทำตัวเหมือนตำรวจทั่วโลกแต่ทำผิดกฎหมายสากลฝ่ายเดียวตลอด พร้อมฟันธงว่าการต่อต้านรัสเซียของตะวันตกจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน เพราะเริ่มขึ้นจากความคิดที่ไม่ถูกต้อง การกระทำไม่สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของนานาชาติ ถือเอาประโยชน์ตนฝ่ายเดียว ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเองได้ตอกย้ำจุดยืนของรัสเซียว่าบัดนี้ตะวันตกเปิดเผยเจตจำนงชัดเพื่อทำลายล้างรัสเซีย ได้ขยายแนวรบตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงเอเชียแปซิฟิก แต่รัสเซียพร้อมแล้วที่จะรับมือกับเหตุการณ์ร้ายทุกรูปแบบจากตะวันตก เพราะประชาชนและผู้รักชาติของรัสเซียและเพื่อนมิตรหนุนพร้อมเผชิญค่ะ 27 พฤษภาคม 2565 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย กล่าวระหว่างการประชุมยูเรเซียนอีโคโนมิกฟอรัมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ประเทศตะวันตกที่พยายามลงโทษผู้อื่นด้วยการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกำลังประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงเกินไป คิดผิดว่าจะทำลายรัสเซียได้โดยง่าย ปูตินกล่าวว่าประเทศต่างๆในโลกต้องการและจะดำเนินการตามนโยบายที่เป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีตำรวจโลกใดที่สามารถหยุดกระบวนการตามธรรมชาติของโลกนี้ได้ ไม่มีใครแข็งแกร่งขนาดนั้น พวกเขาต่างต้องเผชิญกับปัญหาความท้าทายภายในประเทศ และฉันหวังว่าพวกเขาจะตระหนักว่านโยบายนี้ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน ผู้นำรัสเซียอ้างถึงสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกว่า รัสเซียกลายเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรมากที่สุดในโลก หลังจากที่ตะวันตกตอบโต้กับรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ข้อจำกัดดังกล่าวได้รับการโน้มน้าวโดยเจ้าหน้าที่ว่าเป็นวิธีสร้างความเสียหายให้กับรัสเซีย แต่หลายประเทศปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการคว่ำบาตรรวมถึงตุรกีซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย ตลาดโลกซึ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันจากการระบาดใหญ่ของโควิด -19 และการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ถูกทำให้ไม่มั่นคงยิ่งขึ้นจากการเผชิญหน้า ประเทศตะวันตกจำนวนมาก ประสบกับระดับเงินเฟ้อที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนื่องจากราคาพลังงานและอาหารได้เพิ่มสูงขึ้นจากความไม่แน่นอนปูตินกล่าวสุนทรพจน์ในงานที่จัดขึ้นโดยสหภาพเศรษฐกิจเอเชีย ซึ่งเป็นองค์กรบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ที่ประกอบด้วยอาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และรัสเซีย ในฐานะสมาชิก ผู้นำรัสเซียอธิบายว่าประเทศของเขาไม่มีเจตนาที่จะปิดระบบเศรษฐกิจไปทั่วโลก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการตัดสินใจผิดพลาดของฝ่ายตะวันตก นอกจากนี้เขายังรายงานด้วยว่ารัสเซียจัดการกับมาตรการคว่ำบาตรอย่างไร รวมถึงการแทนที่สินค้านำเข้าที่สำคัญโดยผลิตภัณฑ์ทดแทนที่ผลิตในประเทศ พร้อมกับย้ำว่าเขาต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้บริษัทข้ามชาติจากตะวันตกถอนตัวออกไปจากรัสเซีย เปิดโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของรัสเซียพังงาดได้แทนที่ ปูตินยังประกาศโน้มน้าวอีกว่าการที่รัสเซียปรับลดดอกเบี้ยลงได้เร็วกว่าที่คาดนี้ หมายความว่าประเทศของเขาสามารถรอดพ้นจากการคว่ำบาตรครั้งรุนแรงที่สุดในโลกไปได้แล้ว การส่งออกน้ำมันและก๊าซของรัสเซีย ส่วนใหญ่ได้รับการยกเว้นจากบทลงโทษทำให้เงินหลายพันล้านดอลลาร์และยูโรยังคงไหลเข้ารัสเซียในทุกสัปดาห์ ขณะที่การนำเข้าที่ลดน้อยลง และข้อจำกัดในการซื้อสินค้าต่างประเทศ รวมถึงข้อจำกัดในการส่งเงินไปต่างประเทศ ทำให้เงินรูเบิลแข็งค่ากลับขึ้นมาจุดเดิมอย่างรวดเร็ว ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศค่ะเซอร์เกย์ ลาฟรอฟกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในระหว่างการประชุมกับหัวหน้าภูมิภาคของประเทศว่าตะวันตกประกาศสงครามโลกกับรัสเซียโดยประเทศที่เป็นปรปักษ์ใช้เครื่องมือมากมายในการกำจัดและสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและพยายามปิดล้อมรัสเซียทั้งเศรษฐกิจการทูตแต่ไม่สามารถทำอะไรรัสเซียด้านการทหารได้ โดยลาฟรอฟค่ะก็กล่าวว่าชาติตะวันตกกำลังเพิ่มขึ้นความกดดันเป็น2เท่า 3 เท่า และ4เท่าของความพยายามในการขัดขวางประเทศรัสเซีย พวกเขาใช้เครื่องมือมากมายตั้งแต่การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจฝ่ายเดียวไปจนถึงการโฆษณาชวนเชื่อที่หลอกลวงโดยสิ้นเชิงในสื่อทั่วโลกโรครุสโซโฟเบียที่แพร่หลายในตะวันตกทำให้เราเสียใจอย่างสุดซึ้ง เพราะมันได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลจำนวนหนึ่ง เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ลาฟรอฟยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าวิกฤตครั้งนี้ได้เปิดเผยลักษณะที่แท้จริงของสหรัฐและตะวันตกในคำสัญญาที่ให้ไว้กับรัสเซียเมื่อ 30 ปีก่อน หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ตอนนี้เราเห็นคุณค่าของการพูดคุยเกี่ยวกับค่านิยมสากลที่ถูกต้อง และความจำเป็นในการเปลี่ยนยุโรปให้กลายเป็นบ้านทั่วไปอย่างแท้จริงและนับตั้งแต่ประเทศในมหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกจะไม่เหลือภาพลวงตาเกี่ยวกับทัศนคติของสหรัฐและพันธมิตรที่มีต่อรัสเซียอีกต่อไป เป็นการเปิดหน้าท้าทายกันอย่างชัดเจน โดยครั้งนี้รัสเซียเป็นฝ่ายพูดตรงๆ ขณะที่สหรัฐก็เริ่มเปิดหน้าชนทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและโลกก็ได้เห็นว่าพ่ายแพ้ยับเยินในตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา มีแต่ทางการทหารยังเป็นอีแอบพิงหลังยูเครนอยู่ โดยให้นาโต้แสดงบทบาทแนวหน้าแต่ระยะนี้นาโต้กลับหันไปซัดจีนอย่างผิดสังเกต จนทำให้เซเลนสกี้และทีมงานยูเครนลมออกหูด่าหยาบออกจอกันซึ่งหน้า ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่า เมื่อรัสเซียได้รับชัยชนะทางเศรษฐกิจแล้วก้าวต่อไปทั้งแนวรบทางทหารเศรษฐกิจการเมือง รัสเซียจะยกระดับดูเดือดเป็นฝ่ายรุกหรือไม่ อเมริกาจะรับมืออย่างไรค่ะ